अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूर है, मैं थाईलैंड से हूँ। अस्सलाम वालेकुमค่ะวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะก่อนเพื่อนจะฟังคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด subscribe และกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะค่ะคือตอนนี้ขวัญนั่งอยู่ในรถเนาะระหว่างที่รอสามีนะทุกคนค่ะคือแบบดีกว่าแบบเสียเวลาทิ้งไปเฉยๆเนาะขวัญว่าขวัญมาทำคลิปวิดีโอตอบคำถามให้กับเพื่อนๆดีกว่าเนาะคือมีนะคะพี่คนหนึ่งเนาะถามเข้ามานะคะว่าทำไมนะคะผู้หญิงที่นี่เนาะบางคนก็คลุมผมบางคนก็ไม่คลุมผมมันเกี่ยวกับการแต่งงานหรือเปล่านะคะขวัญจะบอกว่านะทุกคนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการคลุมผมนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าก่อนแต่งงานเนี่ยไม่คลุมแล้วก็หลังแต่งงานค่อยมาคลุมนะคะแต่ว่าบางคนก็อาจจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าสามีแบบไม่ยอมนะคะให้แบบออกบ้านโดยที่ไม่คลุมผมนะคะก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรานะคะจะคลุมผมเนี่ยสำหรับผู้หญิงนะคะถ้าบรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยคือควรจะคลุมได้แล้วนะทุกคนค่ะบรรลุนิติภาวะในที่นี้ก็หมายถึงว่าเมื่อเริ่มเข้าวัยสาวนะทุกคนค่ะคือแบบเริ่มมีประจำเดือนนั่นเองมันจะบ่งบอกได้ว่าผู้หญิงน่ะจะต้องแต่งตัวให้มิดชิดแล้วจะต้องคลุมผมให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าบ้านไหนมีลูกสาวนะคะก็ควรที่จะฝึกนะคะฝึกแล้วก็สอนบอกเขานะคะให้หัดใส่ฝึกใส่ตั้งแต่เขายังเล็กๆนะทุกคนค่ะให้เขาใส่แล้วให้เขาชินตั้งแต่เล็กๆพอโตมาเนี่ยมันจะได้ไม่ยากต่อการฝึกนะคะถ้าสมมติว่าโตมาแล้วเนี่ยสมมติว่า18 19 20แล้วคือมันเขาเรียกว่าคือมันเป็นไม้แก่ดัดยากไปแล้วทุกคนค่ะมันยากที่จะไปบังคับเขาว่าต้องคลุมผมนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะถ้าสมมติว่าตั้งแต่เล็กๆอ่ะแล้วก็เราเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เขาอย่างเงี้ยคือเราก็คุมให้เขาเห็นอย่างเงี้ยคือเขาก็จะซึมซับมาตั้งแต่เล็กๆนะคะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยโดยที่ไม่ต้องไปบังคับเขาว่าเธอจะต้องแบบคลุมผมนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็จะซึมซับไปเองนะคะนะทุกคนค่ะนั่นแหละทางออกที่ดีก็คือต้องฝึกให้เขาตั้งแต่เขายังเด็กๆนะทุกคนค่ะถ้ามาฝึกตอนโตแล้วเนี่ยมันก็ยากนั่นแหละนะคะนะคือเอาง่ายๆว่าไม่ใส่เลยนะทุกคนค่ะนะแล้วคนที่นี่เนี่ยคือที่เห็นใส่บ้างไม่ใส่บ้างเนี่ยก็มันก็แล้วแต่ขวัญก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุผลอะไรเขาอาจจะไม่เคร่งศาสนาหรือว่าเคร่งก็ได้อะไรเงี้ยบางคนละหมาดถือศีลอดนะแต่ว่าไม่ใส่ผ้าคลุมก็มีนะบางคนก็คือแบบแต่งตัวดีแต่ว่าก็ไม่ละหมาดไม่ถือศีลอดนะคะแต่พอเวลาออกนอกบ้านก็รู้ว่าต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยแค่นั้นเองนะทุกคนค่ะนะขวัญไม่สามารถที่จะไปตัดสินใครได้นะว่าเขาเป็นยังไงเขามีจิตใจเป็นยังไงนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณขวัญก็พูดโอ๊ยมันเย็นน่ะต้องพินิจพิเคราะห์เอาเองนะคะต้องใช้วิจารณญาณเอาเองนะคะว่าจะยังไงนะคะทุกคนค่ะคือขวัญก็ไม่รู้หรอกว่าเขายังไงนะเพราะว่าคนที่นี่คือบางทีเนี่ยก็เหมือนบ้านเราอะคือ นั่งสมาธิได้ไหมล่ะ นั่งสมาธิได้ไหมล่ะแบบว่าบางคนก็นั่งไม่ได้บางคนก็นั่งได้อะไรเงี้ยบางคนก็แบบว่า อะไรนะ ถืออะไรนะถือศีลห้าได้บางคนก็ถือศีลห้าไม่ได้อย่างเงี้ยเขาห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราก็ยังฆ่าอะไรเงี้ยทุกคนค่ะมันก็แบบประมาณนั้นน่ะเข้าใจไหมทุกคนค่ะมันเหมือนกันเลยอ่ะคือแบบเขาให้ใส่แต่ไม่ใส่อ่ะทำไมก็คือแบบ คือเอาง่ายๆว่าบางทีเนี่ยพ่อแม่เนี่ยคือแบบ เคร่งศาสนามากแต่คือลูกนี่ไม่สนใจอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะคือพ่อแม่เนี่ยก็คือคลุมผ้าใส่ผ้าคลุมผมเรียบร้อยนะคะคือทำอะไรคือละหมาดทุกอย่างแต่ว่าคือลูกก็คือไม่เอาอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่นะคะการที่ลูกจะแบบ จะเป็นแบบนี้อ่ะนะมันก็ขึ้นอยู่กับการสอนนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ผัวกลับมาแล้ว <laughs> ไม่เข้ามาในรถนะนั่นแหละนะคะคนหา คือมันก็มีหลายเหตุผลเนาะขวัญก็แค่แบบยกตัวอย่างนะที่พี่เขาถามเข้ามาเอามาตอบให้นะคะทุกคนค่ะจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับการแต่งงานนะคะว่าต้องคลุมผมหรือไม่คลุมผมนะคะทุกคนค่ะบางคนเนี่ยแต่งงานแล้วเขาก็ไม่คลุมเหมือนกันก็มีนะคะทุกคนค่ะนะคือก่อนแต่งงานนะเด็กๆเนี่ยสาวๆเนี่ยยังไม่แต่งงานเขาก็คลุมผมก็มีเหมือนกันนะทุกคนค่ะมันแล้วแต่คนมันแล้วแต่พ่อแต่แม่แล้วแต่ครอบครัวแล้วแต่เราสอนนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราสอนเขายังไงเขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะทุกคนค่ะนะสอนให้รู้ว่าศาสนาอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีความแบบยำเกรงของเขาเองมีความแบบ มีอีหม่านมีศรัทธาของเขาเองนะคะคือไม่ต้องบอกเขายากเลยเขาจะแบบเรานี่แหละคือตัวอย่างที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะพ่อแม่ครอบครัวนะคะ จะเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดให้กับเขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะคลายข้อสงสัยได้แล้วเนาะว่าที่เห็นคลุมผมไม่คลุมผมอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะอะไรนะเพราะยังไม่แต่งงานหรือว่าเพราะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะจริงๆแล้วเรื่องพวกนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกันนะคะนะเนี่ยก็เหมือนขวัญเนี่ยแหละนะคะนะตั้งแต่ขวัญเข้าอิสลามมาทุกคนค่ะก็คลุมมาตลอดเลยนะคะทั้งที่แบบมีเพื่อนหลายคนถามมาว่าไม่ร้อนหรอมึงไม่อึดอัดหรอโน่นนี่นั่นสารพัดนะทุกคนค่ะแล้วแบบอะไรนะเป็นโรคผมร่วงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะนะจริงๆแล้วขวัญจะบอกว่าก่อนที่ขวัญจะเข้ารับอิสลามนะผมขวัญเนี่ยคือเสียเยอะมากนะทุกคนค่ะพอหลังจากนั้นน่ะคือผมมันไม่ได้โดนแดดอะทุกคนเข้าใจไหมมันไม่ได้โดนแดดไม่ได้โดนลมอะคือแบบตอนนี้คือแบบผมนี่คือขวัญจะบอกว่า คือดกดำแล้วก็สลวยดีมากอะสวยอะทุกคนค่ะไม่มีแตกปลายสักเส้นเลยขวัญ confirm เลยผมขวัญมีแตกปลายนี่ขวัญกรี๊ดเลยแหละนะทุกคนค่ะเพราะว่าเป็นคนที่รักผมตัวเองมากขนาดว่ามันร่วงอะทุกคนค่ะขวัญก็ยังแบบเฮ้ยผมเป็นอะไรจริงๆแล้วเนี่ยวันหนึ่งผมก็ร่วงได้ประมาณ50เส้นนะคะถึง100เส้นนะคือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าขนเส้นใหม่มันต้องเกิดขึ้นมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ซีเรียสมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยทุกคนค่ะนะนั่นแหละนะคะทำไมนะคะขวัญก็มาตอบให้แล้วเนาะ นะเพราะว่าบางคนก็อาจจะสงสัยเนาะว่าเป็นเมืองอิสลามแท้ๆทำไมแบบ มันก็มีแบบคลุมผมไม่คลุมผมเนี่ยแหละทุกคนค่ะมันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะมันก็ปะปนกันไปเนาะเราก็ไม่สามารถที่จะแบบไปบังคับไปอะไรไปว่าเขาได้ทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นก็เอาตัวเองให้มันรอดแล้วกันเนาะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้มันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามารับฟังเนาะถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ